สวัสดีค่ะ พบกับอากาศบ้านเรากับเจมส์ชมพูนุชและน้องแผ่นดิน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม อากาศบ้านเรานะมาจิแล้วนะครับนี่นะเป็นนี้เองนะครับ
โอ้โห ทำไมถึงแต่งตัวเป็นชุดทหารอย่างนี้ล่ะคะ วันนี้มีความสำคัญอะไรน้องแผ่นดิน
สำคัญว่าทหารปันจึก
โอ้ เป็นวันทหารผ่านศึกนั่นเอง ถ้าหากว่าน้องแผ่นดินอยากเป็นทหารเนี่ยอยากเป็นทหารอะไร ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ
ทางบกครับ
ทำไมอะครับลูก
เพราะว่าจะมาตรการคนได้นะครับ
โอ้ อย่าอย่าเล็งมาทางนี้นะ อย่าเล็งมาทางนี้นะ อย่าเล็งมาทางนี้นะ จัดการคนร้ายได้นั่นเอง โอ้โห แต่ก่อนที่จะมารู้ความสำคัญของทหารผ่านศึกนะคะ ไปตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคใต้นะคะ สภาพอากาศในช่วงนี้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่นะคะ ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ น้องแผ่นดินจ๋า ทำไมทหารถึงต้องผ่านศึกรู้ไหมคะ
เพราะว่าทหารเป็นบวชเป็นพระมาครับ
อ๋อ ทหารบวชเป็นพระแล้วก็เลยต้องศึก นั่นก็ต้องเรียกว่าทิศอะสิคะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ <laughs> ทหารเขาผ่านศึกเพราะว่าเขาต้องปกป้องประเทศชาติต่างหากค่ะ น้องแผ่นดินอยากเป็นทหารใช่ไหม อยากเป็นทหารบก พี่จะมีประโยคนึงอยากจะให้พูดหน่อย ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแปะปูนปลูกตึก
โอ้โห เก่งมาก อีกรอบหนึ่งสิลูก
ทหารถือปืนแปะปูนปลูกตึก
วันทหารผ่านศึกอย่าลืมอุดหนุนดอกป๊อปปี้แล้วกันนะคะ ช่วยครอบครัวทหารผ่านศึกค่ะ เจอกับน้องแผ่นดินขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในอากาศบ้านเราค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายมาจิราฮัท